ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานประจำสกุลวงศ์ ข้าพระองค์ยังให้อยู่ แต่ว่าทานนั้น ข้าพระองค์ ให้เฉพาะ หมู่ภิกษุผู้เป็นอรหันต์หรือผู้ปฏิบัติอรหัตตมรรค ที่อยู่ป่า ที่ถือบิณฑบาต ที่ถือผ้าบังสกุลเป็นวัตร คหบดี ข้อที่จะรู้ว่า คนเหล่านี้เป็นพระอรหันต์ หรือปฏิบัติอรหัตตมรรคนั้น เป็นสิ่งที่รู้ได้ยาก สำหรับท่านผู้เป็นคฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม ผู้ยังมีการนอนเบียดบุตร บริโภคใช้สอยกระแจะจันและผ้าจากเมืองกาสี ทัดทรงมาลาและเครื่องกลิ่น และเครื่องผัดทา ยินดีอยู่ด้วยทองและเงิน คหบดี ถึงแม้ภิกษุจะเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัตร ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอก พูดมาก มีวาจาไม่แน่นอน มีสติลืมหลง ปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้น ควรถูกติเตียนด้วยองค์นั้นๆคหบดี ถึงแม้ภิกษุจะเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัตร ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอก ไม่พูดมาก มีวาจาแน่นอน มีสติตั้งมั่น มีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกคตาจิต สำรวมอินทรีย์ ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้นอันใครๆ ควรสรรเสริญด้วยองค์นั้นๆคหบดี ถึงแม้ภิกษุจะเป็นผู้อยู่ใกล้บ้านก็ดี บิณฑบาตเป็นวัตรก็ดี ฉันในที่นิมนต์ก็ดี ถือผ้าบังสกุลเป็นวัตรก็ดี นุ่งห่มคหบดีจีวรก็ดี ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัว กลับกลอกพูดมาก มีวาจาไม่แน่นอน มีสติลืมหลง ปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้น ควรถูกติเตียนด้วยองค์นั้นๆ คหบดี ถึงแม้ภิกษุจะเป็นผู้อยู่ใกล้บ้าน ก็ดี บิณฑบาตเป็นวัตรก็ดี ฉันในที่นิมนต์ก็ดี ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรก็ดี นุ่งห่มคหบดีจีวรก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ถือตัว ไม่กลับกลอก ไม่พูดมาก มีวาจาแน่นอน มีสติตั้งมั่น มีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอคตาจิต สำรวมอินทรีย์ ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้นอันใครๆ ควรสรรเสริญด้วยองค์นั้นๆ เอาละคหบดี ท่านจงถวายทานในสงฆ์เถิด เมื่อท่านถวายทานในสงฆ์อยู่ จิตจักเลื่อมใส ท่านเป็นผู้มีจิตอันเลื่อมใสแล้ว ภายหลังแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย จักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จำแต่วันนี้ไป ข้าพระองค์จะถวายทานในสงฆ์